สวัสดีครับวันนี้มีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ชมกันครับ อันนี้ก็คือ ดอกเรดาร์หรือว่าหมวกจีน เรียกไม่สุภาพก็อาจจะเรียกว่าหมวกเจ๊กอะไรก็ได้ครับนี่ฮะ เขาบอกว่าเป็นพันไม้ที่มีถิ่นฐานเดิมมาจาก อินเดีย นะฮะ แถบเขาหิมาลัยนะครับนี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดอกสี ออกสีส้มนะครับ มี มีลำเกสร ตัวผู้ตัวเมียยื่นออกมานะฮะ จาก ฐานเดิมที่เป็นแผ่ออกเหมือนกับเรดาร์ คนไทยก็เลยตั้งชื่อว่าเรดาร์นะครับนี่ฮะ เป็นไม้เถา เอ่อ จริงๆมันก็ไม่ใช่เถาอะฮะแต่ว่าเขาเรียก ไม้กึ่งเลื้อยมั้งครับนี่ครับ ครับ ลองดูนะครับนี่นะครับนี่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ไม้เถาแต่ว่า ถ้า ให้ดีแล้วเราควรจะทำค้างให้มันนะฮะ มันจะได้เลื้อยอยู่ในวงที่เรากำหนดนะครับ ถามว่าหอมไหมอะฮะผมเคยดมแล้วมัน ไม่ได้กลิ่นหอมนะครับนี่ฮะ เป็นต้นไม้ที่ น่าจะปลูกไว้สำหรับ คนที่ชอบถ่ายรูปนกนะครับ พวกนกกินกินปลีเนี่ยชอบครับ ชอบมา ดูดน้ำหวานจากต้นไม้ชนิดนี้นะครับเนี่ย การสืบพันธุ์ สำหรับดอก สำหรับต้นเรดาร์หรือว่า เจ้า หมวกจีนนี่นะครับ เท่าที่ทำกันส่วนใหญ่ก็จะตอนนะครับหรือไม่ก็ขุดเอาไว้ แง่งหรือว่ารากที่มันโผล่ขึ้นมานะครับเอาไปลงกระถางก็ได้แล้วครับนะฮะ อันนี้ต้นแม่เขา ถูกลด ยกไปหมดแล้วฮะ อันนี้เป็นต้นที่ผมขุด จากแง่งมาแล้วก็มาใส่กระถางไว้นะครับเนี่ย ก็โตดีนะครับ สำหรับชนิดนี้มีผมเห็นออกจะเป็นสีส้มหรือออกจะเป็นสีแดงนะครับ แต่เห็นในอินเทอร์เน็ตนี่มีดอกสีเหลืองด้วย อาจจะเป็นคนละชนิดกันนะฮะไม่แน่ใจครับ เอาสำหรับต้นนี้ก็คือดอกเรดาร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมวกจีนนะครับนี่ครับ ให้รู้จักเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ สามารถจะปลูกไว้ที่บ้านได้เรียกเรียกนก มากินน้ำหวานได้เช่นกันครับ